Power ฮอตีแจกบอสซัมนะครับ ตัวนี้เป็นของแท้เลยนะครับทุกคน Powerpuff Girl ใครอยากได้นะครับทุกคนดูคลิป และทุกอย่างก็คือเดือดพร่าน เป็นสารเคมีเอ็ก ว้าทุกคนมาสเป็นโรคไฟไหม้ Hello 안녕하세요 你好 สบายดี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องขันตี
น้ำตาล เครื่องเทศ
สารพัดของกุ๊กกิ๊ก แล้วนี่อะไรฉันจำไม่ได้ แต่คงต้องใส่ลงไปสินะ โอ้เกิดควันแล้ว เราจะต้องร่ายมนต์เพื่อสร้างสาวน้อย power โอ้ฮะฮะฮะ ฮะ Powerpuff Girl Cry Baby Oh my god โอ้น่ากินมาก อ่ะ ว้าว Bubble ว้าว Buttercup โอ้โอ้ Blossom อู้น่ารักจังเลย โอ้ โอ้ Powerpuff Girl Crybaby Oh my god Pop Mart ว้าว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  โอ้โอ้ยการ์ดของเล่นสะสมมีขนมด้วยว้าว โอ้ยถุงผ้า Powerpuff Girl 7 ไม่รอช้าทุกคนใครชอบ Powerpuff Girl กดไลค์คลิปนี้ และชอบตัวไหนมากที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Blossom Bubble หรือว่า Buttercup นะครับ คอมเมนต์กันมาที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ไม่รอช้าทุกคนกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์เพราะคลิปนี้ตีมีแจกด้วยครับตีแจก Blossom นะครับ ตัวนี้เป็นของแท้เลยนะครับทุกคน Powerpuff Girl ใครอยากได้นะครับทุกคนดูคลิปนี้จบรู้กติกาแน่นอนดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับ ไม่รอช้าไปชมกันเลย อันแรกมาดูกันว่าเราจะได้พวงกุญแจ Powerpuff Girl ลายอะไร โอมเพียง
ไม่มีอะไรเลย
นะไม่ได้จัดฉาก ไม่มีอะไรเลยไม่มีจริง อ่ะอันต่อไป อันแรกมันไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเหลือเลยมันไม่มีแม้แต่ขนมโอ้ว้าวอันนี้ได้จีเขียวพร้อมกับขนมคือจานจ้า เป็นสายยางรัดแบบนี้ทุกคนนี่สวยมากเลยครับสามารถรัดล็อกได้แบบนี้เลยว้าวเขียวลงไปเลยครับวู้ฮู้ ว้าว เปรี้ยวหวาน เคี้ยวกับเค้กนุ่ม มาลุ้นกันตัวนี้ได้สีอะไรจ้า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 ว้าว สีชมพู เฮ้ย ว้าวจูปะจู แก้วน้ำ Powerpuff Girl วู้จ้าจ้า มีขนมโรยมาให้ด้วยอยู่เป็นจุ๊บ ว้าว ฟองฟูเลยทุกคน ฟองเยอะมากทุกคนดูดิ สดชื่นจันจันจันจ้า โอ้ น้องสีฟ้าครับน่ารัก โอ้น้ำสีฟ้าเลมอน ลงไปเลยโอ้ฟองเยอะโอ้ สดชื่นมาก อันนี้ฟ้าไปแล้วชมพูไปแล้วก็ต้องเป็นสี เขียว อุ้ยน่ารัก เฮ้ย โอ้ ช่วยด้วย และนี่คือส่วนผสมโอ้โหฟูฟูสีเขียวว้าวขึ้นมาแล้วโอ้ เป็นฟองฟูแบบนี้เลยครับความรักลงไปส่วนผสมพิเศษฟูฟูฟู ว้าวและทุกอย่างก็คือเดือดพร่าน เป็นสารเคมี X ปิดฝาเลย รู้สึกมีพลังอยู่นี่ไงนี่บีบน้องบีเลย และน้องก็กลับมาเพราะว่าน้องเป็นสกุชชี่ สกุชชี่บอสซัมและน้องบับเบิ้ลน่ารักสุดๆเลยใครชอบตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับว่าชอบตัวไหนมากกว่ากันบอสซัมบับเบิ้ลและบัตเตอร์คัพ โห อันนี้เขาบอกว่าเป็นที่หนีบลุ้นลายครับว่าได้ลายไหน มาดูกัน one two three one two go ปุ๊บ ว้าว จ้าสวยเลยดูดิ เสียบตรงไหนดีหนีบนิ้วขนมก็เป็นขนมน้ำตาลครับ อีกอันหนึ่งนะครับเขาบอกว่าจะเป็นลุ้นครับที่เป็นเทปแบบนี้นี่ครับเป็นเทปสติกเกอร์ม้วนสติกเกอร์นะครับให้สะสมมีถึง3แบบมาดูว่าเราได้ลายไหนสีไหนกันครับ ว้าวได้สีฟ้าบับเบิ้ลครับนี่เดี๋ยวมาให้ดูนะว่ายาวขนาดไหนทุกคน หนึ่งเทปโอ้คนเขาเป็นตัวเล็กๆแบบเนี้ยเป็นสติกเกอร์ครับเนี่ยแปะแบบเนี้ยคือเยอะมากเยอะแบบเยอะมากอะดูดิไม่รู้กี่ร้อยตัวเป็นพันตัวเลยทุกคนเยอะมากไม่เคยเห็นแล้วหาตัวต้นตอของเทปไม่ได้ว่าอันไหนคือต้นตอของเทปคือมันแปะมาเรื่อยๆแบบนี้เลยเข้าใจทำมากอะ งั้นเดี๋ยวเรามาหยิบกินสีฟ้านี้ก่อนเลยครับ อร่อยต่อไปครับการ์ดครับเขาบอกว่ามีให้เลือกสะสมถึง6แบบ6สีมาดูกันว่าติจะได้สีไหนนะครับ จัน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 จ้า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 ดาดาดา สีเขียวบัตเตอร์คัพครับนี่ใส่การ์ดตรงนี้ได้แล้วก็ได้ตรงนี้เป็นสีเขียวเลยเฮ้ยน่ารักอ่ะอัญเชิญน้องเขียวขึ้นลงเลยครับนี่ทุกคนโรยขนมลงไปครับนี่ ว้าวตักเค้กเลยครับนี่โอ้โห คำเบลเลอร์ นุ่มมาก อร่อยมาก น้ำสีเขียว ลืมวันนี้เลยทุกคนนี่สวยมาก ฉันอยากให้เสกให้เนี่ยกินได้ฉันทีสิ บับเบิ้ลทำได้ครับ one two three ว้าวบับเบิ้ลขอบคุณมากๆเลยทุกคนนี่ อุ้ยน่ากินมากเป็นลายในการ์ตูน Powerpuff เลยทุกคนเวลาที่แบบว่าปิดฉากอ่ะจะเป็นสีนี้ลายนี้เลยครับ และก็เป็นอีกครั้งที่สามสาว Powerpuff Girl ว้าว อร่อยมากทุกคนดูที่อยากจะปักบนนี้เลยอะปักได้ไหม อร่อยมาก เปรี้ยว อร่อย มัน หวานหวานเปรี้ยวๆไม่ได้หวานอย่างเดียวนะเปรี้ยวๆหวานแล้วสตรอเบอรี่ มัสเมลโล่ Powerpuff Girl ว้าวจริงๆ Puff Girl ด้านในด้วยทุกคนดูดีน้องนุ่มมากเหมือนจากกุจี้เลยถ้ากินรวมกันจะเป็นยังไงนะ นุ่มมาก บับเบิ้ล บอสซัม น่ารัก ทุกคนนี่คือถุงผ้ามีหลายลายดูตรงนี้เลยเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ลายไหนของ Powerpuff Girl 1 2 3 โอ้ขนมก่อน อุ๊ยลายอะไรอ่ะ จ้า ว้าวลายสาวสาว power puff กำลังน่ารักกำลังแปลงด้วยน่ารักมากทุกคน อุ้ย ในถุงผ้ามีอะไรด้วย ฮะ เทียนโอ้ปากลงไปเลยว้าว โอ้โห ไฟโอ้ทุกคนมันเริ่มถ้าเป็นหัวกะโหลกได้ใช่เลยนะ <laughs> ทำพิธี ติดแล้วเย้ คาถาวิเศษจีจีสวยมากดูดิหมุนได้ด้วย โอ้เดี๋ยวเทียนดับนี่ทุกคนย่างน้ำตาลกันทุกคน โอ้น้ำตาลไหม้แล้วน้ำตาลไหม้แล้ว ว้าวโอ้น้ำตาลไหม้เลยย่างมัสเมลโล่กันทุกคนร้อนร้อนร้อนเอาดิจิ้มเลยนี่ ฉันจ้า ย่างมัสเมลโล่ โอ้ ว้าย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 ทุกคนมัสเมลโล่ไฟไหม้ โอ้โอ้โอ้ อดกินเลยอ่ะไม่เป็นไรมีอันเล็กแต่ว่าเราจะไม่ดับแล้วเราจะดับเทียนไปเลยนี่ ทุกคนอุ๊ยแต่ยังเป็นรูเดี๋ยวปิดก่อนดูด้วยมัชเมลโล่กรอบครับนี่มัชเมลโล่กรอบ โอ้ยเปรี้ยวหวาน ทุกคนพวงกุญแจ Powerpuff X Crybaby ของแท้ Pop Mart มาดูกันว่าเราจะได้ตัวสีอะไร one two three สีฟ้าเย้ Bubble Crybaby จันจ้า น้องไม่มี อ๋อ น้องอยู่ น่ารักมากทุกคนดูดิโอ้น่ารักมากเลยครับนั่นจ้า อุ้ย Pop Mart ของแท้ด้วยดูดิโคตรครับตีอยากจะกินน้องมากๆเลยแต่ว่าก่อนที่เราจะตัดเนี่ยตีขอกัดปกติก่อนนะ Powerpuff Crybaby กินหูไปแล้ว อร่อย ไว้ครับ ให้ช่วย
อืม
ปั๊มยำ ปั๊มปั๊มปั๊ม Crybaby โอ้ไปก่อน ว้าว ฉันกินหน้า Crybaby โรยตรงตาเลย popping candy ว้าว ส่วนผสมของ Power Bum เหมือนศาสตราจารย์สร้างน้องขึ้นมาแล้วก็มากินน้องอะตอนเนี้ย butter cake นั่น ดีมาก นี่ทุกคนติดมาเป็นตาน้อง <laughs> อร่อย รส เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับคลิปนี้นะครับตามสัญญานะครับท้ายคลิปนะครับติมีแจกครับคลิปนี้นะครับกติกาง่ายมากเลยครับติแจก1รางวัลนะครับที่กลุ่ม FC ที่น่ารักของขันติง่ายๆครับทุกคนแค่กดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามช่องขันติแคปหลักฐานนะครับส่งไปที่ Line นะครับที่ติจะปักหมุดลิงก์นะครับที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าน้องตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ แคปหลักฐานนะครับการกดไลค์กดติดตามส่งมาไว้นะครับเดี๋ยวที่จะประกาศผลในสิ้นเดือนนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเย้แล้วไปเจอกันในกลุ่มนายนะ